คือวันนี้กลุ่มมุสลิมในประเทศไทยนะคะได้มีการไปรวมตัวประท้วงกันที่หน้าสถานทูตอิสราเอลแล้วก็ได้มีการประณามสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะท่ามกลางคำถามจากอีกส่วนหนึ่งว่า แล้วแรงงานไทยประชาชนชาวไทยที่ยังอยู่ที่ประเทศอิสราเอลล่ะ จะยังไงนะคะอ่ะ มาดูข่าวนี้กันก่อนนะคะ คือวันนี้ที่บริเวณด้านหน้าสถานทูตอิสราเอลนะคะที่ตึกโอเชียนทาวเวอร์ถนนอโศกกรุงเทพเนี่ยกลุ่มชาวปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มชาวมุสลิมในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้นัดรวมตัวกันเพื่อประท้วงการเหยียดเชื้อชาติพันธุ์แล้วก็เรียกร้องให้หยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกาซาโดยการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยนะคะแกนนำเนี่ยก็ได้ผลัดกันพูดปราศัยเป็นการพูดโจมตีชาวยิวประเทศอิสราเอลแล้วก็โจมตีประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนในการทำสงครามบริเวณฉนวนกาซาโดยชาวมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ออกมาให้กำลังใจกลุ่มมุสลิมที่ต่อสู้บริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ ทีนี้คุณไซยิดสุไลมานฮูไซนีผู้นำชีอะห์ศาสนาอิสลามก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สงครามที่ฉนวนกาซาทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากซึ่งสาเหตุการเกิดสงครามนี้เกิดมาจากการถูกกดขี่ข่มเหงของประเทศอิสราเอลชาวปาเลสไตน์เนี่ยจึงออกมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและพี่น้องชาวมุสลิมที่อยู่ที่นั่นก็กำลังต่อสู้ชาวมุสลิมด้วยกันแต่อยู่กันคนละที่จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ออกมาแสดงเชิงสัญลักษณ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวมุสลิมที่กำลังต่อสู้อยู่ที่ฉนวนกาซา วันนี้จึงมาแสดงพลังให้คนทั้งโลกได้เห็นพลังของชาวมุสลิมอ่ะมุสลิมว่ามีการรักใคร่สามัคคีกันแค่ไหนแล้วก็อยากจะยื่นหนังสือถึงสถานทูตอิสราเอลให้หยุดการใช้ความรุนแรงในสงครามครั้งนี้อีกทั้งยังได้ขอประณามสหรัฐอเมริกาที่คอยสนับสนุนอิสราเอลให้ใช้ความรุนแรงโดยการสนับสนุนยุทโธปกรณ์อาวุธสงครามซึ่งก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากบกนห้าและสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเนี่ยนะคะคอยดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา ทีนี้แอนก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กันเนาะ แอนก็เลยลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคน อ่า บางคนก็บอกว่า ตอนฮามาสบุกฆ่าคนไม่รู้อีเหน่พวกพี่ไปอยู่ไหนมาครับแล้วที่สำคัญมีคนไทยถูกฆ่าด้วยนะ พวกพี่ อยู่ไหนครับ หรือเพราะฮามาสเป็นมุสลิมเหมือนกันเลยไม่ออกมาประณาม คนไทยที่ตายไปพวกพี่ไม่เห็นข่าวหรือ อ่า อะไรแนวๆประมาณนี้แหละนะคะ เออ แล้วที่ไปบุกเขาก่อนยิงแรงงานคนไทยอีสานล่ะครับ คิดก่อนทำไหม อะไรประมาณนี้ คือ เรื่องนี้มันก็เป็นแบบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะทุกคนเนาะ เราแบบเราต้องลงไปศึกษาเลยอะว่าความเป็นมาเป็นไปของเขาเกิดจากอะไร เท่าที่แอนแบบทราบมาเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ ชาวยิวหรือณวันนี้ที่เป็นประเทศอิสราเอลเนี่ย เหมือนว่าไปแย่งดินแดนมาจากชาวปาเลสไตน์อะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ แล้วเขาก็สู้รบกันไปสู้รบกันมา อ่า ก็แบบ สู้รบกันไปมาอยู่อย่างเงี้ย อยู่เนืองๆ อย่างที่บอกว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย เขาก็ทราบว่าเนี่ยเขาก็จะสู้กันไปสู้กันมาแบบนี้นี่แหละนะคะ ก็เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาประมาณนี้ เพียงแต่เผอิญว่าครั้งล่าสุดนะที่เป็นการเปิดฉากจากฮามาสเนาะ ที่โอ้โหยิงจรวดไป ห้าพัน ลูกเนี่ยนะคะ อันนี้คือแบบมันหนักสุดไง แล้ว แล้วบางทีคนเราก็ไปจับเอาตรงท่อนนี้เนาะว่า ไปเริ่มกับเขาก่อน อ่า แต่บางทีเราก็ต้องย้อนกลับไป ในอดีตด้วย เอาจริงๆมันก็เหมือน ก็ ก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมานะทุกคน มันคือสงครามอะ แต่คำถามก็คือ เราควรที่ต้องเรียกร้อง ใช้คำว่าสันติภาพไหม เออ คือการเจรจาที่ ที่เพื่อให้นำไปสู่การเกิดสันติสุขอะไรแบบนี้ เพราะว่าการสู้รบกันมันก็มีแต่จะยิ่งแย่ขึ้นแย่ขึ้นแล้วมันอาจจะขยาย ขอบเขตลุกลามบานปลายไปกันใหญ่นะ ซึ่ง การมาชุมนุมประท้วงกันนี่บางส่วนก็มีความเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ คือการที่เราไป แบบ ไปไปที่สถานทูตอิสราเอลหรือการไปประณามอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเอ๊ะจะส่งผลต่อการช่วยเหลือแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นไหมหรือยังไง เรื่องนี้มันก็คงต้องเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันคิดแหละนะคะ <laughs> ว่า สถานการณ์แบบนี้ท่ามกลางแรงงานไทยที่ก็ยังอยู่ที่นู่นกันอยู่หลายพันคน แล้วเราจะยังไงกันดีนะ